ถ้านี่เป็นครั้งแรกที่เพื่อนๆมาเจอคลิปผมก็ เฮ้ย สวัสดี ผมชื่อก้อนนะ ฝากติดตามด้วยล่ะ เพื่อนๆเคยไปหรือย้ายไปอยู่ที่ที่ไม่คุ้นเคยไหมอะครับ ผมคิดว่าหลายๆคนเนี่ยก็ต้องเคยแหละ ไม่ว่าจะเป็นการย้ายบ้าน ย้ายโรงเรียน หรือย้ายไปอยู่ที่ที่ไกลจากบ้านเรา และก็แน่นอนว่าการที่เราไปอยู่ในที่ที่แปลกใหม่ ที่ที่เราไม่เคยคุ้นเคยเนี่ย มันก็ต้องมีอะไรหลายอย่างที่เราจะต้องปรับตัวเข้ากับมัน และก็แน่นอนว่าการปรับตัวเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลา ซึ่งในวันนี้เนี่ยผมก็อยากจะมาเล่าเกี่ยวกับความแตกต่าง หรือสิ่งแปลกๆที่ผมเนี่ยไปเจอมาในโรงเรียนอเมริกา ซึ่งต้องบอกว่าครั้งแรกที่ผมเข้าเรียน high school เนี่ย มันก็มีอะไรหลายอย่างเลยแหละ ที่ผมเนี่ยต้องปรับตัวเข้ากับนักเรียนอเมริกา ซึ่งสำหรับผมแล้วก็ท้าทายเลยแหละ แล้ววันนี้เนี่ยผมเลยอยากจะหยิบมาสัก สองสาม อย่าง แล้วก็มาเล่าในคลิปนี้ อ่าทำไมไม่เล่าทีเดียวทั้งหมดเลยล่ะ อ๋อ เดี๋ยวคลิปมันจะยาว คนดูจะเบื่อเอาน่ะ กูว่ามึงตั้งใจเก็บไว้สำหรับคลิปหน้ามากกว่า มึงกลัวไม่มีไอเดียดิ อุ๊ย โดนจับได้เฉย <laughs> ผมจำได้ว่าครั้งหนึ่งเนี่ย ผมกำลังเดินอยู่ในโรงเรียน เพื่อที่จะไปคาบต่อไป ซึ่งตอนนั้นน่ะ ตรงหน้าผมก็จะมีครูอยู่สองคน ซึ่งพวกเขาก็กำลังยืนคุยกันอยู่ ด้วยพื้นฐานมารยาทของเด็กไทยเนี่ย ผมก็ทักทายครูเขา แล้วก็ก้มหัวตอนเดินผ่านไป ซึ่งแน่นอนการที่เราก้มหัวเวลาเดินผ่านผู้ใหญ่เนี่ย แสดงถึงเด็กที่มีความเคารพ ซึ่งถ้าเป็นในเมืองไทยก็อาจจะประมาณนี้ สวัสดีครับคุณครู เออ สวัสดี เออ เด็กนี้มารยาทดีจริงๆ มีการยกมือไหว้ ทั้งยังก้มหัวเวลาเดินผ่านผู้หลักผู้ใหญ่ นี่ก็จะเป็น reaction ที่เพื่อนๆคิดว่าครูเขาน่าจะคิดใช่ไหม แต่ผมอยากจะบอกว่าไม่ใช่กับครูในโรงเรียนอเมริกาดิ ทำไมน่ะเหรอ ก็เพราะว่าครูฝรั่งเขาเนี่ยจะมีความคิดอีกแบบหนึ่ง ซึ่งมันจะแตกต่างมาก Good morning. Hey, good morning. เดี๋ยวนะ เรากำลังรู้สึกถึงอะไรบางอย่าง นี่มันความรู้สึกอะไรเนี่ย สายสายสายตานั่น ทำไมมองเราแบบนั้นน่ะ น่ากลัวจังแฮะ Hey you, stop right there. และผมก็หันกลับไปมองครู ในตอนนั้นน่ะ ผมรู้สึกได้ว่าครูเขากำลังมองผมด้วยสายตาที่สงสัยอะไรบางอย่าง แต่ตอนนั้นผมก็ไม่ได้เอะใจอะไรนะ You are suspicious. Is everything okay? Um, everything's fine. Did I do something wrong? Anyway, can you go see me in my office this afternoon? Um, sure. Okay, good. Make sure you be there by afternoon, okay? Uh, okay. ซึ่งหลังจากนั้นผมก็คิดในใจว่า ให้เรียกไปพบทำไมวะ ซึ่งในตอนนั้นผมก็เป็นเด็กใหม่อยู่ และก็กังวลใจอยู่แหละว่าเราทำผิดอะไรหรือเปล่า คงถึงได้เรียกพบในออฟฟิศ ผมก็เลยได้ไปเล่าให้เพื่อนคนหนึ่งฟัง และเพื่อนผมก็จ้องหน้าผม แล้วก็บอกกับผมว่า มึงมาวันแรก มึงก็โดนเรียกเข้าออฟฟิศแล้ว มึงโดนแน่ และเขาก็ยิ้มด้วยรอยยิ้มที่โคตรจะกวนตีน ผมรู้สึกว่าเขาน่าจะรู้แหละ แต่เขาก็ไม่ยอมบอกผมอะดิ ผมก็คิดในใจว่ากูไม่น่าเล่าให้มึงเลยสัตว์ พอถึงเวลาผมก็ได้ไปพบครูคนนั้น โอเค so do you know why you are here? Uh no. ขอหยุดไว้แป๊บหนึ่ง คือผมอยากให้ใครบางคนมาช่วยฉากนี้หน่อย ฟักทองวิเศษจงออกมา เจ้าเรียกข้ามา เจ้าต้องการอะไร คือกูอยากให้มึงมาช่วยพากย์เป็นภาษาไทยให้ครูเขาหน่อยอ่ะ อ๋อ ได้ดิ จัดให้ เธอรู้ไหมว่าทำไมเธอมาอยู่ตรงนี้ อ่า ไม่รู้ครับ เมื่อเช้าเนี่ย เธอเดินผ่านครู และครูก็เห็นว่าเธอโกนหัว ซึ่งมันเหมือนว่าเธอไปทำอะไรผิดมา แล้วก็ทำเป็นหลบซ่อนไม่กล้ามองหน้าครู นี่กูพากย์เหี้ยอะไร <laughs> โอเค ตอนนั้นทำเอาผมอึ้งเลย ผมเลยบอกกับครูเขาว่า มันเป็นความเข้าใจผิดแล้วครับครู พอดีผมเป็นเด็กใหม่ที่นี่และไม่ค่อยรู้อะไรเท่าไหร่ ต้องขอโทษด้วยนะครับ คืออย่างนี้ครับ ที่บ้านผมเนี่ย การที่เราก้มหัวเวลาเดินผ่านผู้ใหญ่เนี่ย เขาถือว่าเป็นการเคารพที่เด็กมีต่อผู้ใหญ่ครับ อย่างงั้นหรอ แน่ใจนะว่าไม่ได้ไปทำอะไรผิดมา แน่ใจครับร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับครู โอเค ทีหลังก็ไม่ต้องก้มหัวหรอก เดี๋ยวคนอื่นเขาจะคิดว่าเธอไปทำอะไรผิดมา แล้วก็ทำเป็นหลบซ่อน อ๋อ โอเคครับครู เป็นไงกูพากย์สุดยอดไหม สุดยอดไหมน่ะเหรอ กูนี่ปวดหัวเลย ตอนนั้นพอผมออกจากห้องครู ผมนี่แบบอะไรวะ แบบนี้ก็มีด้วยเหรอ หลังจากนั้นเนี่ย เวลาที่ผมเดินผ่านครูทีไร ผมนี่ยื่นอก เชิดหน้า แล้วก็เดินตรงไป มีอีกอันหนึ่งนะ อันนี้เนี่ยผมคิดว่ามันตลกดีนะ เมืองไทยเนี่ยเราก็จะเรียกครูว่าครูใช่ไหม หรือไม่ก็เติมชื่อข้างหลังไปด้วย อย่างเช่น ครูเพ็ญศรี แล้วมันตลกยังไงวะ ก็กำลังจะเล่าอยู่ตอนนี้ไง ใจเย็นดิ แต่ว่าในอเมริกาเนี่ย เราจะไปเรียกครูเขาว่า teacher เนี่ยไม่ได้นะ เพราะว่าครูส่วนมากเนี่ยจะไม่ชอบให้เรียก teacher กัน Hey teacher, good morning. Oh, please don't ever call me teacher. I prefer you call me by my name, okay? ผมนี่งงเลย ทำไมวะ เป็นครูทำไมไม่เรียกครู ผมก็เลยไปถามเพื่อนคนหนึ่ง อ๋อ พอดีเราลืมบอกนายน่ะ ว่าอย่าไปเรียกครูเขาว่า teacher เอาทำไมเหรอ ก็เขาเป็นครูไม่ใช่เหรอ อันนั้นก็จริง แต่ว่าครูที่นี่เนี่ย เขาไม่ชอบให้เรียกว่า teacher เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าทำไม เอาแล้วจะให้เรียกว่าอะไรล่ะ อ๋อ เขาจะชอบให้เรียกชื่อมากกว่า หรือถ้าไม่รู้จักชื่อก็เรียกเป็น Mister Miss หรือไม่ก็ Missus ก็ว่ากันไป อ๋อ โอเค สรุปก็คือให้เรียกคำนำหน้าชื่อ หรือไม่ก็เติมชื่อเข้าไปด้วย เขาจะถือว่าเป็นการเคารพเขา ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าการที่เราเรียกครูว่า teacher เนี่ย มันไม่ให้เกียรติตรงไหน แต่ก็ช่างเถอะ แต่ถ้าเรามาคิดในมุมมองของนักเรียนไทยเนี่ย มันโคตรตลกเลยนะ อย่างเช่นเราอยู่ในห้องเรียน และก็กำลังจะถามคำถามครู สมมุติว่าครูคนนั้นชื่อสมศักดิ์เนาะ เอ่อนายสมศักดิ์ผมมีคำถามครับ ผมว่าแทนที่เราจะได้คำตอบเนี่ย เราได้ส้นตีนแทนแน่ <laughs> คือมันไม่ได้อะเพื่อนๆพอจะเห็นภาพใช่ไหม แต่ก็พอเข้าใจแหละ เพราะว่าวัฒนธรรมเขาเนี่ยไม่เหมือนของเราไง อยู่กับเขาเราก็ต้องค่อยๆปรับตัวเข้ากับเขาอะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะ ที่เด็กนักเรียนห้ามทำเด็ดขาดเลยตอนพูดต่อหน้าครูหรือคนอื่น นั่นก็คือ การไขว้มือแบบนี้ โดยปกติแล้วเนี่ย การที่เด็กไขว้มือเวลาพูดต่อหน้าครูอื่นเนี่ย เราจะถือว่าเป็นเด็กที่มีความเคารพใช่ไหม แต่ว่าคนในอเมริกาเนี่ยเขาจะมองอีกแบบหนึ่ง ซึ่งจะตรงกันข้ามเลย Hi everyone, I'm Kaw. Today I would like to share my idea. Stop right there, huh? I'm giving you F grade for showing the attitude in front of me. อ้าว อะไรวะ โอเค ไม่ถึงกับขว้างของใส่ แต่ผมอยากจะบอกว่ามันเป็นสิ่งที่เราไม่ควรทำ เพราะว่าการที่เราไขว้มือเวลาพูดต่อหน้าคนอื่นเนี่ย เขาจะถือว่าเราพูดด้วยความโกรธหรือพูดด้วยความไม่เต็มใจ ซึ่งมันเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม มันก็เป็นความแตกต่างอีกอย่างหนึ่งที่ผมเนี่ยแปลกใจมาก ทุกอย่างที่ผมเล่าไปเนี่ย ตอนนี้ผมก็ชินกับมันแล้วแหละ โดยเฉพาะเรื่องที่ไม่ก้มหัวเวลาเดินผ่านผู้ใหญ่เนี่ย ทุกวันนี้เพื่อนของพ่อแม่ผมก็จะชอบบอกกับแม่ผมว่า ลูกเธอน่ะไม่ค่อยมีความเคารพแล้วนะ ไม่ค่อยจะเห็นก้มหัวเวลาเดินผ่านผู้ใหญ่เท่าไหร่ ผมก็บอกกับแม่ผมว่า อันนี้ต้องโทษครูในอเมริกานะ <laughs> ที่เขาเปลี่ยนสันดานผมอะ <laughs> เฮ้ยต้องขอสวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับ สบายดีกันไหมครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนดูมาถึงตรงนี้ก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะว่าเป็นยังไงบ้าง มีใครที่ได้ไปเรียนที่อื่นหรือย้ายไปอยู่ที่อื่น แล้วก็เจออะไรแปลกๆแบบนี้ไหม ถ้ามีก็แชร์ให้ฟังกันบ้างนะครับ โอเค ยังไงก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน ถ้ายังไม่ได้กดไลค์ก็ไปกดไลค์ให้ด้วยนะ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วย คลิปนี้เนี่ยแค่นี้แหละ แล้วก็เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย